กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็เพื่อให้ไม่ตกเทรนด์นะคะ ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องจากโควิดนิดนึงนะคะ คือเรื่องที่จะเล่าต่อเนี่ยมันเป็นเรื่อง after shock จากการฉีดวัคซีนโควิดด้วยค่ะ คือที่บ้านเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่า ก็แกบังคับนะคะหนึ่งสองเนี่ยฉีดอยู่แล้ว แล้วก็เข็มสามนี่ก็เอามาฉีดให้ที่บ้านเลยค่ะ <laughs> เอามาฉีดถึงบ้าน คนนี้พอมาเข็มสี่เนี่ย เราก็เริ่มจะรู้สึกว่ามัน มันกล้าจะลองดูที่จะปฏิเสธอะค่ะ ก็มีวิวาทะกับลูกชายเล็กๆน้อยๆค่ะก็วิวาทะกันทางไลน์เนาะเขาก็จะให้เราฉีด เราก็บอกว่าไม่ฉีด เพราะว่าเราไม่อยากฉีดเยอะแล้วตามฉีดเท่าไหร่ไม่หมดอะไรเงี้ยค่ะอ้างเหตุผลบ้างเนาะกลัวอาการข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราอะเชื่อ ยูทูป โดนปั่นหัวด้วยกระแสค่ะเราก็เริ่มแบบ มันรู้สึกว่าอัตราตัวหนึ่งอะค่ะว่าเราเป็นเภสัชใช่ไหมคะเราก็เลยค่ะ แม่เรียนมาแม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปสั้นๆเขาก็บอกไม่ต้องมาอ้างเลยเรื่องแม่เรื่องเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เออ อะไรอะเตือนด้วยความเป็นลูกค่ะ แล้วอันนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะน้องยังไม่หยุดมันก็บอกว่าอืม ก็ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลขอบคุณลูกมากอะไรอย่างงี้ค่ะอันนี้จบไปประเด็นหนึ่งอันนี้มันมีเรื่องอีกเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาเราโดนต่อว่าค่ะว่าหมกมุ่นค่ะในการเปิดซูมค่ะเข้าซูมแล้วก็ดู ยูทูป เยอะเอ่อวันนั้นก็พยายามจะอธิบายเขาเข้าใจก็มีเวลาทาเล็กๆพอนึกขึ้นได้แล้วก็ยอมยอมก็จบไปด้วยดี ทีนี้พอมีอีกวันหนึ่งค่ะสืบเนื่องมา after shock เล็กๆทำโทรศัพท์ตกน้ำค่ะ ไอ้ที่ตกน้ำเนี่ยเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราไปทำสวนใช่ไหมคะก็จะพกโทรศัพท์ไปเพื่อจะฟัง ยูทูป อะค่ะของพ่อครูของอาจารย์หมอเขียวอะค่ะแล้วก็เปิดแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหมคะเดินไปเดินมาทำแล้วก็นั่งทำอะไรเงี้ยพอดีวันนั้นน่ะไปนั่งทำตรงริมคลองค่ะหลังบ้านมันจะมีคลองแล้วก็มันจะมีเขื่อนเล็กๆอยู่ นี้พอนั่งไปเนี่ยโทรศัพท์มันก็เลยตกน้ำอันนี้ไม่ใช่ตกครั้งแรกนะคะมันตกมาหลายรอบแล้วแต่ด้วยความที่เราประมาทเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบเออนึกว่าไม่เป็นไรไม่คือไม่ได้รูดซิปกระเป๋าอ่ะมันก็เลยร่วงลงไปค่ะคราวนี้ตกรอบนี้มันก็เลยพังเลยค่ะคราวนี้พอพังก็ ไม่มีอะไรก็พังก็พังก็เลยต้องบอกทางไลน์ไลน์กลุ่มของครอบครัวนะคะแล้วก็เพื่อนบางคนว่าให้ติดต่ออีกช่องทางหนึ่งนะคะคราวนี้ก็พอเจอหน้าลูกคำถามแรกค่ะที่ลูกถาม แม่โทรศัพท์ตกน้ำได้ยังไง ความกลัวมันเข้ามาทันที <laughs> นิดๆว่านี่จะตอบเขายังไงดีเนี่ย เออก็อ่ะพอคิดคำตอบได้ก็บอกก็เป็นปกติแม่ก็ไปนั่งทำสวนนี้แหละใส่กระเป๋าไว้พอนั่งยองๆโทรศัพท์เลยหล่น พอเขาพูดอีกคำหนึ่ง แล้วแม่ทำอะไรล่ะถึงหล่น ดู YouTube ฟัง YouTube อะสิ ความกลัวอีกนิดนึงมาอีกแล้วโอ้ตายแล้วเดี๋ยวจะโดนลูกว่าอีกแล้ววะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดได้อ่ะเป็นไงเป็นกันกลัวมันเป็นกิเลสนะเราต้องกล้ารับกล้ายอมรับไปเต็มๆเลยว่าแบบ ว่าเราฟัง YouTube จริงๆพอบอกเขาว่าฟัง YouTube เขาก็เออพอเรากล้ารับใช่ไหมคะเปลี่ยนใจว่าเออกล้ารับกล้ายอมเพราะว่ามันเป็นวิบากของเราเราจะโดนลูกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เป็นไร พอบอกไปอย่างนั้นลูกก็บอกว่าแม่ เดี๋ยวนี้เขาอ่ะไม่ไม่พกกันหรอกนะตรงอย่างนั้นน่ะ แม่ใช้อยู่เอ่อบลูทูธอะค่ะหูฟังเรียกถูกว่านะเฉียงหูฟังไร้สายอะค่ะก็ก็เสียบไปนะแม่เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปใช้แบบนั้นแล้วล่ะโอ้เรารู้สึกว่าเออไอการล้างความกลัวของเราคนนี้มันคงมีผลเหมือนกันเพราะว่า เราเรานึกว่าลูกจะว่าเนี่ยแล้วเขาไม่ว่าแล้วเขาแนะนำในสิ่งที่ มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆค่ะเป็น after shock เล็กๆน้อยๆซึ่งทำให้เรามองว่าอย่างการประมาณค่ะอย่างการที่ลูกว่าเนี่ยเรารู้เลยว่าเราอะทำแบบเข้าสู่เยอะไป แล้วก็บางครั้งอยู่กับเขาอะ เขาก็จะเห็นเขาก็ว่าเลยว่าก็แม่ดูซินั่งรถแม่ก็ใส่หูฟังเสียบหูฟังแล้วเนี่ยแม่เข้าซูมทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาปรับชีวิตวิถีชีวิตเวลาเขาอยู่เนี่ยค่ะก็ต้องมีการประมาณที่จะแบบว่าเออมาให้เขาเห็นหน้าบ้างขึ้นขึ้นลงลงให้เขาเห็นบ้างไม่ใช่ซุกอยู่แต่ในห้องนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเปิดเข้ามาอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เจอเราเข้าซูมอยู่เขาก็ต้องชะงักแล้วว่าเราเปิดไมค์อยู่ไหมเปิดกล้องอยู่ไหมอะไรเงี้ยแต่เปิดกล้องนี่แก้ปัญหาไปแล้วเพราะว่าเขาเคยเข้าห้องมาแล้วเขานุ่ง นุ่งเกงชั้นในตัวเดียวอะค่ะอันนี้เราก็ปรับปรับมุมมาให้มันออกไปที่ไม่ไปทิศที่ว่าคนเดินผ่านได้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเบาๆนะคะเรื่องของน้องก็ไม่ได้หนักมากแต่ว่าถึงไม่หนักมากอาจารย์บอกว่ากิเลสแม้น้อยแม้เล็กก็ต้องเก็บให้หมดนะคะเก็บรายละเอียดให้หมดค่ะอันนี้ก็ส่งเรื่องความกลัวค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ล้างความกลัวด้วยความกล้าและผลออกมาก็คือไปเดาลูกด้วยนะคะ มีการเดาด้วยดังนั้นเดาก็ผิดนะคะ ค่ะอนุโมทนาพี่หน่องค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ